เพราะฉะนั้นนะคะ เตรียมตัวพบกับ BNK48 Fourth Generation กับน้องๆรุ่น4ค่ะ
โอ้โห
คนแรกมาแล้วนะคะกับน้อง่
แซ บ
อุ้ยอยากเห็นด้วยทำไงดีอะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
จะต้องมีน้องชื่ออะไร ไม่ได้ยินไมค์ข้างในเลย
ไม่ได้ยิน
แป๊บนึง
กล้องพร้อมแล้วนะคะกล้องพร้อมไม่พร้อมนะคะ1 2 3
โอ้ ได้อยู่
สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าหนูยื่นมือออกไปให้ทุกคนพูดว่าปามี่นะคะ
เฮ้ย
3 4เมียวอิจินี่ซังเมียวอาริกาโตปามี่นั้นชอบแมวเหมียวปามี่นั้นชอบแมวเหมียว ถ้าหนูพูดว่าเมียวเมียวให้ตอบว่ารัก
ปามี่
รักใครนะคะ
ปามี่
สวัสดีค่ะปามี่ BNK48 ค่ะ
เย้
นี่คือน้องปราบพี่
หวานสวยเลยค่ะ
น่ารักสูงยาวเข่าดี
คนต่อไปเลยเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
น้องตกใจ
น่ารัก
ค่ะ สวัสดีค่ะถ้าหนูยื่นมือให้ทุกคนให้ทุกคนพูดคำว่าเอมมี่นะคะ
ใครเนี่ย เสียงเหมือนคุณไข่เลยคุณจิ๋ว
มีวันเมโลดี้เมโลดี้คิดถึงจะทำเป็น harmony harmony ฟังเพลงนี้แล้วคิดถึงวันวานแต่ถ้าอยากฟังเสียงวันวานให้คิดถึง
เฮีย
เอมมี่
คิดถึง
เอมมี่
สวัสดีค่ะเอมมี่ BNK48 ค่ะ
น้องเอมมี
เสียงห่วานมาก หวานเหมือนเจ้าของเพลงตรงนี้เลยอ่ะ
เฮีย คนต่อไป
ไม่คิดเหรอคะ
ใคร อย่างไร
อุ้ยเหมือนสวิตช์เพิ่งติดเนาะเหมือนนั่งเงียบ
แหม
<laughs>
ตั้งนาน
เมื่อกี้
รู้สึกว่า
พี่ตาก็นั่งคุมภาพตั้งนานพวกเราก็นั่งพูดกันเหงือกแห้งแล้ว
ตายแล้ว
ไม่มีเสียงเลย
นะครับ
พลังเขาเพิ่งมาเขาได้รับความสดใส
เขาได้ความสดใส
อันนั้นนั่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 น
ไปค่ะ คนต่อไป
ว้า
อุ้ยคนนี้แหละ
สวัสดีค่ะ มารีนนะคะ ถ้าเกิดหนูยื่นมือออกไปให้ทุกคนตอบว่ามารีนนะคะ
มารี
ทุกคนคะ หนูชื่ออะไรคะ
มารีนะคะ
ชื่ออะไรนะ 3 4หนูมารีมีลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว
น่ารัก
หนูมารีมีลูกแมวเมีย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 ว
น่ารักตายห่าแล้ว
สวัสดีค่ะมารี BNK48 ค่ะ
โอ้โห วิน่ารักอุ้ยใช่เลย จุกรู <laughs> อ่ะโอเคเพื่อน
คนต่อไป
อุ้ยไม่ธรรมดานะแม่จ๋า
อุ้ยมีแม่ยกอ่ะ
สวัสดีค่ะมิชาค่ะ ถ้าหนูยื่นมือไปให้ทุกคนพูดมิชานะคะ
มิชา
ทุกคนรู้ไหมคะว่าชาอะไรดีที่สุด ชานมก็ไม่ใช่ ชาเขียวก็ไม่ดี ชาไทยก็ไม่โดนแล้วชาอะไรนะที่ดีที่สุด ชาอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ
มิชา
มิชา BNK48 ค่ะ
ตายเลย กระดีกระดาเป็นพี่สี่
คนต่อไป
โอ้โหแต่ละคนจะน้อตายเลย
ถ้าเนเน่ยื่นไมค์ให้ทุกคนพูดว่าเนเน่นะคะ
เน่เน่
ค่ะฉลามนั้นชอบงับคุณงับงับ
เฮ้ย
สัตว์ที่ชอบงับคุณอาจจะไม่ใช่ฉลามแต่ว่าเป็นจระเข้แต่ว่าถ้าใครรัก
เน่เน่
ถ้าใครรัก
เน่เน่
ก็อย่าลืม take care กันด้วยนะคะ
ไอ
สวัสดีค่ะเนเน่ BNK48 ค่ะ
ตายเลย ไอ แต่ละคนเนี่ย
รอบ
เสียงเล็กเสียงน้อยกันมาเลยทีเดียวอ่ะ
คนต่อไป
โอ้โหแต่ละคนแต่
สวัสดีค่ะแพทนะคะ
คุณอย่างกันต้องไปยากเลยนะ
ก็ถ้าเกิดยื่นมือไปให้ทุกคนพูดว่าเหงานะคะ
เหงา
ทุกคนเหงากันไหมคะ เหงา ไม่ได้ยินเลยอะไรนะ
เหงา
โอ้ยิ้มน่ารัก
ถ้าทุกคนเหงาๆก็ทักแชทมาหาแพทได้นะคะ
น้องแพท
สวัสดีค่ะแพท BNK48 ค่ะ
เลยครับ โอ้โห
ลอดลอดลอด คนต่อไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าหนูทำมือแบบนี้ให้ทุกคนพูดว่าได้นะคะ
ได้นะครับ
ถึง L จะไม่ใช่ alphabet ตัวที่หนึ่ง
น้องแอล
แต่ขออยู่ในที่ที่หนึ่งในหัวใจของคุณได้ไหมคะ
คนที่คมคมมาก
สวัสดีค่ะ LBNK48 ค่ะ
คนที่คมคมหน้าเล็กๆ
ไปกันต่อค่ะ
โอ้โห
สวัสดี
น้องวาว่าจำได้
สวัสดีค่ะ ถ้าหนูทำมือแบบนี้ให้ทุกคนพูดว่าวาว่านะคะ
เจ้าเล็ก วาว่าตัวเล็กน่ะ
อะไรเอ่ย ตัวเล็กๆ น่ารัก ชี้
ว้าว้า
ชี้
ว้าว้า
โอ้ ทำเสียงหมาได้ด้วยมิวสิกชอบกดไลค์เจอกับปิกาจูได้ ตามมาติดๆโอ้น่ารักแค่นี้
สวัสดีค่ะ นี่เบอร์รี่ไม่ใช่มะม่วงแต่ก็สวยให้ล่วงได้นะคะ
เบอร์รี่ <laughs>
สวัสดีค่ะเบอร์รี่ BNK48 ค่ะ
เบอร์รี่อ๋อน่ากินแล้วก็นะอร่อยหรือเปล่า หวานหรือเปรี้ยว อุ๊ย น่ารัก ใครเนี่ย เอา
เลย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  ขึ้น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 
<laughs> เฮ้ยน่ารักว่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกัญญารัตน์ประวิพัฒน์ชื่อว่าจารีอายุ
ชื่อเด็กหญิง
14 ปีค่ะ
โอ้ เฮ้ยคนนี้มาน่ารัก
เจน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  เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ ขณะนี้คุณได้เข้าไปเยือนสู่หัวใจของเจนนี่แล้ว เพราะฉะนั้นห้ามหนีไปไหนนะคะ
เจนนี่
สวัสดีค่ะ เจนนี่ BNK48 ค่ะ
น้องเจนนี่
ถึงเจนนี่จะดูมึนๆซนๆแล้วเจนนี่พอจะทำให้ทุกคนตกหลุมรักได้ไหมคะ
ผิดคิว
มีบิดคิวนิดหน่อย
เยี่ยมมากค่ะ
ไปคนต่อไป
โอ้
สวัสดีค่ะซินดี้ค่ะ
ซินดี้
ถ้าหนูยื่นมือให้ให้ทุกคนพูดว่าซินดี้นะคะ
ซินดี้
คำว่าไอในภาษาจีนแปลว่ารักเราไอซินดี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่ารักซินดี้รักซินดี้รักซินดี้สวัสดีค่ะซินดี้ BNK48 ค่ะ
น่ารัก หมดแล้ว 11 member
เสียงให้น้องๆรุ่น4หน่อยค่ะ
เสียงพระจังเลย ผมจะ